ช่วงอร่อยแบบตวงสนับสนุนโดย น้ำผลไม้ชบา
ช่วงอร่อยแบบตวงวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญสุดพิเศษของ Madame Tuang ค่ะ อยากบอกเลยว่าเธอเป็นสาวสุพรรณเสียงดีมีดีกรีเป็นรางวัลมากมายเลยค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้ ขอต้อนรับน้องเปาวลีค่ะ
ก็ได้แต่หายใจ รอใจที่หายไปมันไปอยู่ในของมัน ก็ได้แต่ถอนใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไร ถึงจะได้พบกับเธอ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขนแขน stand up ค่ะ
โอ้โห stand out เลย
โอ้โหถือไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เดี๋ยวเป็นการต้อนรับน้องเปาวลีก่อนค่ะ เอาแม่หญิงเลเล็กจ๋าเข้ามาได้เลยค่ะ
เล็กๆเหรอคะ
เลเล็กค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ประเพณีสงกรานต์เล็กน้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้อนรับน้องโดยเฉพาะเลยค่ะไปได้แล้วจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่งตัวเต็มมากเลยนะคะ
เขาชื่อเลเล็กค่ะวันนี้
เลเล็กนะคะ
ชื่อจริงเนี่ยชื่อดูเล็ก ดูเล็ก
ดูเล็กเหรอ
ค่ะ ดูเหล็กค่ะ น้องเปาค่ะ นอกจากน้องเปาร้องเพลงแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยมีผลงานเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นผลงานชิ้นแรกของหนูเลยค่ะ
ผลงานชิ้นแรกของหนูนี้คือเล่นเรื่อง
<laughs> และเรื่องพุ่มพวงค่ะ
เล่นเป็นคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงมาตรงนี้ค่ะ ขอสักนิดนึงเถอะ
เอาเพลงเร็วดีไหมคะ
เอาได้เลย
จะได้เต้นกัน
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบ ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวน เด็ดดอกลำดวน ส่งให้ได้สิ เสียผู้ให้ตั้งหลายหน เสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหก้ที
เสียบหล่นเสียบหล่น โอ
ตกใจตื่นตอนตีสี่
ตื่นมาตีสี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เอา สุดยอดได้ลูกคู่ดี ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ค่ะน้องเปาได้ข่าวมาว่าน้องเปาชอบปลาหมึกผัดไข่เค็ม
โอ้โห เป็น เมนูที่แบบว่าอยากจะทำทานเองค่ะ แต่ทำไม่เป็น
ค่ะ ทำไม่เป็นนะ
<laughs> ใช่ต้องมาให้ Madame Tuang ทำให้
ค่ะเมนูในวันนี้ค่ะ ชื่อว่าเจ้าสมุทรสุดอันดามันค่ะ เริ่มลงมือปฏิบัติการดีกว่า
ให้เป็นลูกมือนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะน้องเปาผสมเลย
ใส่หมดเลยไหมคะ
ค่ะใส่หมูหมดเลยค่ะ
หมดเลย
แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยค่ะเราใส่พริกไทยลงไปค่อนข้างจะเยอะหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
พริกขี้หนูค่ะ
พริกว้าว แซ่บ
แซ่บนะคะ เกลือค่ะ
<laughs> อันนี้กะเอาเนาะคะ
กะเอาค่ะ แล้วก็ไข่ค่ะ แต่ว่าเราจะใส่พอให้หอมๆนิดนึง
ค่ะ
แป้งมันค่ะ แป้งมันจะช่วยให้ส่วนผสมเนี้ยเกาะตัวกัน ขึ้นช่ายยักษ์หรือว่าเซอรี่ค่ะหั่นเต๋าต้นหอมค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เนื้อกันเชียงปูค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผสมแบบนี้ค่ะมันจะไม่เหนียวค่ะ
ค่ะ อืมโอ้
เราก็จะนวดแบบนี้
นี่
ฟาบเข้าไปอย่างนี้ ถ้าตอนแรกค่ะมันจะกระเด็นร่วงออกมาแต่ว่าถ้าเขาเข้าเนื้อกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเกาะตัวกันดีแล้วค่ะ
นี่อืม ค่ะ อืม
โอเค
ทำอะไรเอ่ย
ปลาหมึกค่ะเราก็เอาลอกผิวออกก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไส้เนี่ยใส่ลงไปเราต้องค่อยๆกดลงไปนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่ไปทีเยอะๆแล้วก็เอาดันเข้าไปทีเดียวเนี่ยมันจะไม่ถึงปลายทางแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราไม่สามารถจะใส่จนแบบเต็มมากไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวส่วนผสมเนี่ยเวลาสุกแล้วเขาก็จะขยาย
ค่ะ <chuckles> อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยืวไส้ปลิ้นหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวไม้จิ้มฟันนี้แหละค่ะกัดเขาไว้ก่อนนึ่งเนี่ยโรยเกลือบนผิว
ม มาจิ้มฟัน ทาไหมคะ
คลุกเลยได้ทาเลยค่ะเอาไปนึ่งค่ะจนสุกใช้เวลาประมาณ15นาทีค่ะเรามาทำเครื่องซอสแล้วก็ผักส่วนผสมอีกนิดนึงค่ะเราจะหั่นไอ้เจ้าพริกหยวกเนี้ยออกมาเป็นลูกเต๋าค่ะ
อ่า อืม ค่ะ สีสวยนะคะ <chuckles>
สีสวยอาหารอร่อยก็ต้องมีความงามเป็นส่วนประกอบใช่ไหม่คะ
นี คนทำก็งามแล้วนะคะ
อุ้ย
อุ้ย <laughs> ชมกันเอง <laughs>
ชมกันเอง เอาละค่ะใส่ตรงนี้เก็บไว้หอมใหญ่ค่ะ
ค่ะนี่ทั้งบ้านดูแล้วทำที่บ้านได้เลยนะคะ
ไม่ยากนะ
ไม่ยากเกินไปเนาะ <chuckles>
เอาแม่หญิงเลเล็กค่ะ
เอ
ขอเครื่องปั่นค่ะตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ยกระโปรงสีเดียวกันด้วยนะคะ ชอบดอกไม้มากเลยค่ะ <chuckles> ดูท่าทางเป็นคนขี้อายนะคะ <chuckles>
เอานะคะตอนนี้เราก็จะมีไข่แดงเค็มของเราค่ะ
ค่ะ
นมข้นจืดค่ะน้ำซุปค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โหว้าว
เอาละค่ะตอนนี้ไข่แดงก็เป็นจุนไปแล้วค่ะ
จุนละเอียดมาก
อ่ะตอนนี้ค่ะเรามาดู ปลาหมึกของเราค่ะ
นี่สองสามวู้โอ้โห
2 3 นี่เลยค่ะอ้วนปักกักเลยค่ะเอาไปจี่กระทะพอให้เกิดความเกรียมๆเล็กน้อยก่อนค่ะ
อ้วนมากอ้วนกว่าเดิม บ๊ายบายค่ะ โอ้ โอ้โหนั่น <laughs> มันยังมีชีวิตอยู่
เห็นไหมระวังค่ะ ตอนนี้ปลาหมึกของเราจี่กระทะให้หอมแล้วก็อ้วนกลมแบบนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
เป็นไงล่ะ
สวยงามอยากให้โทรทัศน์มีกลิ่นนะคะจะได้รับกลิ่นหอมมาก
นี่ค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาผัดซอสนะคะเอาหอมใหญ่ลงไปก่อนนะคะ
เออ ค่ะ
แล้วก็กระเทียมโทนค่ะพริกนะคะสวยงามยัง
สวยงาม
ใส่เกลือเพิ่มไปเล็กน้อยค่ะพริกไทยอีกหน่อยค่ะเราจะเอาส่วนนี้ค่ะลงใส่ในนี้ค่ะเอาละค่ะตอนนี้ส่วนของซอสเราค่ะเราเอาน้ำพริกเผานี้ค่ะ
ลงก่อน ลงก่อนใช่ไหมคะลงผัด
ลงก่อนเลยผัดให้คั่วให้หอมๆเล็กน้อยค่ะน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยค่ะซอสของเรา
ไข่เค็มสวยงาม
ใส่เลย เป็นไงคะ
นวลมากคน
ตอนนี้ค่ะเราก็จะจัดเตรียมค่ะ เจ้าหนวดปลาหมึกวางลงไปแบบนี้มันใหญ่มาก
ค่ะ นี่
แล้วก็ซอสของเรา
ค่ะถ้าเกิดหนูนี่คงจะไม่ศิลปะ <laughs> จะเป็นศิลปะ
ราดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นหอมเล็กน้อย น้ำมันน้ำพริกเผาค่ะ น่าทานไหม
น่าทานมาก <laughs> ทำให้สีสดใสขึ้นไปอีกเนาะ
นี่เลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องเปาไปเตรียมกินเลย
โอ้ยรอเวลานี้มานานมาก
ค่ะ เชิญได้แล้วค่ะ
<laughs> เย
อ๋อแต่ว่า
้ จ้ะ
ข้าวสักนิดไหมคะ
ได้ค่ะดีเลย
ดูเล็ก
ดูเลย โอ้โหยอันนี้จัดเลี้ยงเองหรือเปล่าคะใช่ค่ะ
ขี้อาย
เราต้องเรียบร้อยตาม
ขี้อายนะคะ
<laughs> ขี้อายมากทานได้เลยใช่ไหมคะเอ
ทานได้เลยค่ะ อ้าม
อืม หอม
วันนี้ขอเสิร์ฟน้ำพีชค่ะ น้ำผลไม้จากชบาค่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นพีชผสมด้วยมะม่วงค่ะ
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างคะน้องเปา
รสชาติกลมกล่อมค่ะแล้วก็ข้างนอกกับข้างในมันเข้ากันได้ดีเลยค่ะระหว่างไส้ด้วยแล้วก็ปลาหมึกด้วยแล้วก็ซอสด้วยเขาเรียกว่ามันไข่เค็มด้วยนะคะ
น้องเปาคะ ช่วงนี้เนี่ยเดินสายเล่นคอนเสิร์ตเยอะเปล่าคะ
ก็แน่นเหมือนกันค่ะมีเกือบทุกวันเลย <laughs> ค่ะ
และอย่างผลงานตอนนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผลงานตอนนี้มีอัลบั้มชุดที่2ค่ะชื่อชุดว่าในความรู้สึกของเธอตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วทั้ง10เพลง
แล้วก็เรื่องของความรักค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยมีคนจีบน้องเปาเยอะแยะมากมาย
อื ม
ตกลงมีใครจับจองเป็นเรื่องเป็นราวหรือยังคะ
ค่ะก็มีบ้างมีคุยคุยบ้างค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงที่จะต้องถามแล้วค่ะเมนูเจ้าสมุทรสุดอันดามันของมาดามตัววันนี้ค่ะ
ค่ะ
มัน work หรือไม่ work คะ
มัน work มากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะก็ไหนๆวันนี้ก็แต่งตัวจัดเต็มมากเลย
ใช่ค่ะ
ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะปีใหม่ไทยก็วันนี้ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
มีนี่เลยนะมารดน้ำขอพรนะคะ
โอ้โห
Madame Tuang ด้วย
ค่ะ
นะคะ
เอาละค่ะ ก็ขอให้น้องเปาเป็นที่รักของประชาชนยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
คิดหวังสิ่งใดเนี่ยก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ อายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะก็ขอให้พี่ Madame Tuang นะคะมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแบบนี้เป็นที่รักของแฟนๆแบบนี้ไปนานๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่เลยค่ะ
โอ้ย
ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะพี่ตวงขอมอบจะเป็นสเปรย์ปรับอากาศ King Stella น้ำยาเช็ดกระจก King Stella แล้วก็ครีมขจัดคราบ Clean Easy ค่ะ ขอมอบให้น้องเปาเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วขอขอบคุณน้องเปามากๆค่ะ
ยินดีค่ะ
และช่วงหน้าค่ะห้ามพลาดเรื่องกล้วยกล้วยอีกนะคะ แป๊บเดียวค่ะ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก